Enter a covenant?
เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลย
ป่าจบล่างนะครับ
Shall we enter a covenant? You will be mine forever.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวยครับ สวยสวยสวย ได้ได้ได้ ไม่ทันนิดเดียว
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี ถอย
สวย
Dragon and Slayer have appeared. Slayer has been defeated.
It's mine now.
กลางครับกลางกลางกลางมาเลยมาเลย ได้ได้ได้ ระวังครับระวังครับ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยครับถอยถอยถอย มาเยอะมาเยอะ
Shall we enter a covenant?
พร้อมบวกพร้อมบวกเข้าหลังละเข้าหลังเข้าหลัง มาครับมาครับตามตามสวยครับสวย
สุดยอด
นิดเดียวครับอลิสนิดเดียวไม่เป็นไร มาครับเมดมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลางสองครับกลางสอง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เข้าแล้วครับเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเรา
พร้อมบวกครับพร้อมบวก
Have been broken.
ตามเลยครับตามครับจับคนช้าครับ ได้ครับได้ ตามเลยครับตามเลย เมดมาครับ ถอยก่อนครับถอยก่อนครับถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มาเยอะครับมาเยอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดนยกโดนยก สวนสวนสวนสวย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Shall we enter a covenant? You will be mine forever.
เมดเข้าครับเมดเข้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถอยก่อนครับถอยก่อน
Follow me into the endless abyss.
มาเยอะมาเยอะ ทันไหมเนี่ย หนีไม่ทันครับ
You will be mine forever.
ป่าใจเย็นครับใจเย็น เพื่อนเข้าไม่ทันครับ ถอยได้ถอยครับถอยได้ถอย ถอยก่อนถอยก่อนไม่เป็นไรครับ
เลยบุกเลยบุกเลยบุกเลย
ได้หนึ่งได้หนึ่ง ต่อเลยครับต่อเลย สวย สวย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 ได้แล้วครับสวยมากสวยมาก
ป้อม โจมตี
Follow me into the endless abyss.
บวกเลยครับบวกเลย แข็งแข็งมาก ถอยครับถอย ข้างมาครับข้างมา
Covenant?
ตัน
Be mine.
ตีอันตีอันตีโดนยกสวยครับสวยไม่เป็นไร ต่อได้ต่อได้ต่อได้ ไหวครับไหวไหว โอ้แรงจัดแรงจัด
โหดเกิน
Nothing can stop me.
ตันได้ครับตันได้ สวยครับ ต่อครับต่อ สวยครับ ต่อได้ครับต่อได้ต่อได้โอ้โหแรงมาก ตันตันตันอุ้ยตันผิดตัว ไปตันรถ
The shackles of destiny have been broken.
ระวังพุ่มครับเดี๋ยวไปดักให้
เคลียร์เลนก่อน
อลิสหลงทาง
สุดยอด
It's my call.
บนสวดหนึ่งครับ แรกแรก
Defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ป่าสอง ให้ป่าสอง เข้าเลยครับเข้าเลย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  ตันครับสวยครับ สวยครับมาครับหนีก่อนหนีก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้เยอะเยอะเยอะ ขอโทษไบค์ขอโทษ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เยอะมากเยอะมาก
The shackles of destiny have been broken.
คลิปหมด สุดตัว หนีไม่ทัน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Forever.
เอานะครับเข้าเลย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 ตันแล้วตันแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว
You have been defeated.
สวยครับสวย ต่อเลยต่อเลย โอ้เทลอย่างแรง
An ally has been defeated. Ultimate.
ขอบคุณครับฝากติดตามช่อง KNIHT the KNIHT ด้วยนะครับ
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตาม ส่วนวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ